เมื่อกี้เราเรียนกันเรื่องการคูณและการหารมาแล้วเนาะ ต่อไปคือแบบฝึกหัดเสริมความเข้าใจครับ ก็มีทั้งหมด 5 ข้อเหมือนเดิม เริ่มกันตั้งแต่ข้อแรกเลย 14 หาร 19.6 โอเคมา ทีนี้ต้องเลื่อนจุดหรือเปล่า ไม่ต้องเนาะ เพราะว่าเราสามารถหารตรงๆได้เลยในกรณีที่เป็นอย่างนี้ ก็ 14 ใส่ 1 ครับ ก็เป็น 14 ได้ 5 ถูกไหมฮะ ก็ดึง 6 ลงมา ทีนี้ก็เป็น 4 ก็เป็น 56 ลบได้ 0 แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตั้งจุดให้ตรง โป๊ะ ก็จะได้เป็น 1.4 นั่นเองครับ ข้อนี้ก็ตอบ 1.4 โอเคนะ ทีนี้ข้อที่เหลือก็เริ่มไปละ ข้อที่เหลือก็ทำนะครับ พอสแล้วทำนะ แล้วก็ทำเสร็จก็มาดูเฉลยกันนะครับ ก็โอเคต่อไป 91.2 คูณ 5.4 วิธีการทำของการคูณทำยังไงครับ คูณตรงๆ แล้วใส่จุดให้ถูกที่ เพราะฉะนั้นคูณตรงครับ 4 2 8 4 1 4 9 4 36 ใส่0เนาะฟืด5 2 10 ใส่0ทด1ครับ5 1 5 ใส่6 9 6 54เอ้ย45เอ้ย9 5 45ขอโทษครับ ก็8 4 ใส่2 9 4หลังจากนั้นปุ๊บทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย ก็มาดูที่ตัวตั้งครับ ตัวตั้งมีทศนิยม2กับ4ถูกไหมฮะ รวมกันเป็น เอ้ย1ตำแหน่งกับ1ตำแหน่งรวมกันเป็น2ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนั่นเอง ฉะนั้นก็เลยตอบ 492.48 ครับ ต่อไปครับ ข้อ3ครับ โอ้โห เลขน่ากลัวมาก 991.538 หาร 0.74 ก็วิธีข้อนี้ก็ตั้งหารนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนจุด2ครั้งนะครับ เพื่อให้มันกลายเป็น74เลื่อนจุดไป2ตำแหน่งเนาะ ตรงนี้ก็ต้องเลื่อนจุด2ตำแหน่งเหมือนกัน จากอยู่ระหว่าง15เลื่อนไป53แล้วก็เลื่อนไป38ก็จะไปอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้เอง หลังจากนั้นปุ๊บก็หารตรงๆครับ91ลบ74ได้17เนาะ ตัวนี้คูณ2ก็เป็น8 1 4ลบครับ7ตรงนี้เป็น6 2 7 3หลังจากนั้นตรงนี้ คูณอะไรดีคูณ3แล้วกัน คูณ3ได้เป็นใส่2ทด1ใส่2ทด1 7 3 21 22ครับ เอ๊ะถูกหรือเปล่าหมายเลขสวย ก็5อันนี้3 1 8ทีนี้7ครับ ก็จะได้เป็น8โอ้โหเลขสวยมากลบได้0ลงตัวครับก็จะได้1 2 3 7หลังจากนั้นปุ๊บก็ต้องใส่จุดให้ถูกที่โดยการดึงจุดขึ้นไปปึ๊ด ครับก็ข้อนี้ก็เลยตอบ 123.7 นั่นเอง ทันนะครับแค่หารธรรมดาเนาะหารกันธรรมดาธรรมดาเลยแล้วก็ใส่จุดให้ถูกที่นั่นเองนะฮะ โอเคนะ ใส่จุดให้ตรงกับตัวข้างใต้นะครับงั้นก็ต่อไปข้อที่4ครับ ลบ 1.01 คูณอะไรเนี่ย 12.05 บวก 2.45 หลักการทำเราต้องทำในวงเล็บก่อนเนาะก็ 12.05 บวก 2.45 ก็เป็น 50.14 ตัดศูนย์ทิ้งไปเนาะเกะกะ 14.5 นั่นเองหลังจากนั้น เอาไปคูณ 14.5 คูณ ลบ 1.01 ดึงลบไปก่อนครับชีวิตจะได้ง่ายๆเนาะ เป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็ตั้งครับ1 4 5ครับ0 0เติม0ทีเดียว2ตัวเลยเพราะว่าหลักนี้ครับมันเป็นเลข0เนาะเพราะฉะนั้นคูณไปก็ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นก็ข้ามหลักนี้มาสู่ตัวหลักนี้เลยเนาะ ก็1 4 5ครับ ทีนี้14645ถามว่าใส่ทศนิยมตำแหน่งที่ตรงไหน ก็1 2 3เพราะฉะนั้นทศนิยมต้องมี3ตำแหน่ง1 2 3ก็ใส่จุดตรงนี้ครับ โอเคนะ1ได้ 14.645 ครับ โอเคครับต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว เยอะจังเลยก็ ลบ 1.02 คูณ 5.4 เอ้ยพี่ขอโทษครับเมื่อกี้พี่ดึงลบออกไปเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องติดลบด้วย แง่ เสียใจ ครับ นี่เนาะ ต่อไปลบ 1.02 คูณ 5.4 ก็เหมือนเดิมครับเอาลบไปวางไว้แต่คราวนี้พี่จะไม่ลืมแล้ว หวังว่านะ ก็ 804 0105 ถูกปะเนี่ย ถูกแล้วครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับทศนิยมกี่ตำแหน่งก็1 2 0 2 4เป็น3ตำแหน่งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องนับมา3ตำแหน่ง ได้เป็น 5.508 แน่นอนพี่ไม่ลืมลบหรอกลบ 5.508 ครับหลังจากนั้นเอาไปหา 0.9 ก็เหมือนเดิมครับเอาลบมากองไว้ แล้วก็ 0.9 ไปหาร ทำไงครับเลื่อนจุดครับ9หาร 55.08 9 6 54ลบ 1.01 9ลบ1 8 2 6.12 ครับ ก็ได้คำตอบเป็นลบเนาะ 6.12 นั่นเอง โอเคก็นี่ก็เป็นคำตอบของทั้ง5ข้อเนาะ ครับก็ จดคำตอบไปแล้วก็ไปฝึกทำนะครับ เป็นโจทย์ทักษะนะครับทำให้คล่องทำให้คล่องนะฮะ ก็จดเพิ่มก็ลองหาตามอินเทอร์เน็ตดูนะครับโอเคก็ จะจบในส่วนของแบบฝึกหัดเรื่องการคูณและการหารครับ
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ